พี่น้อง ทันได้เคิ่งอยู่ สงสาร สงสารผู้ทำงาน ใกล้เสร็จยัง
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว กี่ออเดอร์เหลืออีกเท่าไหร่
อีกเยอะ
ฮะ
อีกเยอะเลยครับ
เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ย
อีกนาน
สู้เขาเด้อพี่เหลา เริ่มยัง
อือฮึ
ใกล้เสร็จยังเนี่ย
ยัง
โอ้ โอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ เป็นแบบนี้นี่เองเหรอ อ๋อ ก็สิสู้กันเถอะพี่ ตะยามใดนี่ ตะยามใดนี่
เบิดมือ
ฮะ ฮะ แล้วจักโมงนี่
เบิดมือแล้วก็ส่งไปแล้วเด้แล้วก็นี่ก็ปริ้นมาใหม่ส่งมื้ออื่น
โอ้ เขาง่วงนอนแล้ว อ้วน
ครับ
เขาง่วงนอนแล้ว
นอนก่อนเลย
มานอนก่อนอะไร
ยังไม่เสร็จเลย
นอนพร้อมกัน
ยังไม่เสร็จเลย
ป้า เอเล่พี่น้อง ทั้งป่าสม เทิงเสียผ้า
ขอบคุณที่ที่ครับ
โอ้ ขอบคุณที่รักสาวออยกับนิวเด้อค่ะมันนะมันนะ สักวันมันต้องเป็นวันของเราที่รัก เห็นบอเสือไป คนหักเฮาก็มีอ้วนตึง คนรักเราอ่ะมันเยอะมากเลยนะ เห็นไหมนี่ อ้วน
ครับ
ขอบคุณครับเซ
ขอบคุณครับ